มีคนเว้ยมันบ่
ครับ
เกิดขึ้นไม่ไหม้เนี่ยเนาะเมื่อกี้เองเนี่ยเนาะ
ล่าสุดเลยเนี่ย
เออรถเพิ่งมา
อุ้ย
ขอให้ปลอดภัยเด้อ
เนี่ยไกล
ถ้าเขามาจาก
คนบ่เป็นอย่างดอกเนี่ยท่าทางแต่ว่าอันตรายว่ะ มันลื่นนี่ยังวะลื่นรถเนี่ยรถน้ำแข็งเนี่ยเนาะ
เออ รถนี่อย่าง
รถทุกป่าบอกว่าน้ำฟองบางที
แล้วน้ำมันมีมาตั้งใส่
หมูหรือเปล่าคะขนาดอ่ะอัน
โอ้น่าจะเป็นน้ำป่าวะน้ำน้ำไก่เนาะ
พวกอาหารสดอะเนาะพวกไก่พวกนี้
มันจังได
อุ้ยความเลยอ่ะ
นี่แหละจะเป็นรถมาใส่ของผม
เอออยู่แล้วของ คนบ่เป็นอย่างดอกเนี่ยเพราะว่าเพิ่นยังยิ้มแย้มกันอยู่ ดีแล้วที่ปลอดภัย
ว่าไง
โอ้
เบิ่งเลขดูทะเบียนนี่ยัง
สี่
สี่เจ็ดหนึ่งหกนะครับ
อ๋อร้อยมันขวางปีนมาเป็นอีก
มา
น่าจะขวาง